สรุปผล volleyball หญิงเนชั่นลีก 2025 ประจำวันที่ 12 ก.ค. 68 13 ก.ค. 68 7:47 น.พิมพ์ ผลการแข่งขัน volleyball หญิงเนชั่นลีก 2025 วีนเน 2025 สัปดาห์ 3 เมื่อวันเสาร์ที่ 12 กรกฎาคม 2568 สรุปผล volleyball หญิงเนชั่นลีก 2025 เยอรมนีแพ้จีน 2-3 เซต 25-22 26-24 21-25 17-25 และ 16-18 ตุรกีแพ้อิตาลี 2-3 เซต 19-25 25-21 25-21 20-25 และ 11-15 เกาหลีใต้แพ้บัลแกเรีย 2-3 เซต 22-25 20-25 25-21 25-23 และ 13-15 ญี่ปุ่นชนะโปแลนด์ 3-1 เซต 25-21 23-25 25-23 และ 25-22 สาธารณรัฐเช็กแพ้เนเธอร์แลนด์ 2-3 เซต 23-25 25-23 25-14 19-25 และ 10-15